โฮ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 สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับเกม Ragnarok X Next Generation อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบแปด นะครับ และในคลิปวิดีโอนี้เรามีเทคนิคดีๆมานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับการเก็บแต้มในกิจกรรม Halloween นั่นเองนะครับทำยังไงให้ได้เหรียญได้มากที่สุดนะครับ จะเป็นยังไงไปรับชมเลยครับ
เอ็งจะทนขุดแร่ตกปลาไปทำไมวะ คนเก่งอะเขาซื้อเวลากันเว้ย หากเอ็งอยากเป็นสุลต่าน ตามเข้ามาเลย Easy เกิดบริการเติมเงินเกมราคาถูกสะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย พระเจ้าเนี่ยเขาจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ราคาโปรโมชั่นน่ะก็ตามนี้เลยเว้ย ถูกกว่าเติมเองตั้งเยอะ ขั้นตอนง่ายๆ เอ็งก็แค่เลือกแพ็คที่ต้องการ แล้วก็ inbox เข้าไป หากเอ็งใจร้อนเขาก็มีบริการเว็บไซต์ให้เติมเงินเอง รีบหน่อยแล้วกันนะ สุลต่านนะมันไม่รอใครเว้ย <laughs>
อ่ะ มาลุยกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ วิธีทำให้มันรวยที่สุดนะครับ ผมเนี่ยจะฟาร์มในจุดตรงนี้นะครับ ซึ่ง Baphomet เนี่ยมันจะ drop ตัวนี้นะครับ อ่า เป็นโล่นะครับ แล้วก็มอนอีกตัวหนึ่งนะครับ จะ drop เป็นค้างคาวนะครับ เอ้ย แล้วทำไมมันถึง drop สองชิ้นนะครับ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ ผมมีพระอยู่ด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ สังเกตว่าตี้ผมเนี่ยจะมีตี้อยู่สองคนนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นพระนะครับอยู่ข้างบนนี้ เพื่อนๆถามว่า เอ้ย ทำไมถึงฟาร์มบาโฟเมตนะครับ เพราะว่าบาโฟเมตเนี่ย มันเป็นมอนขนาดเล็กแล้วเราสามารถปิดได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับสำหรับผมนะ ในมุมมองของวิสาทนะครับ แล้วทำไมถึงต้องเอาพระมาด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดพระให้ดูนะครับ พระนะครับ สามารถ turn undead ทีเดียวตายนะครับ อ่ะ เห็นไหม แต่ว่ามันเป็นแค่โอกาสนะครับ เห็นไหมนะครับ บางครั้งก็ไม่ตายนะครับ แต่ถ้าเราจะเอาพระมานั่งแม็กนัทหรือว่า Sanctuary เนี่ย พระเราต้องมี damage ค่อนข้างสูงมากๆนะครับแต่ทีนี้ผมเลือกที่จะใช้ turn undead เพราะว่าเวลามัน turn ผีอะครับ ทีเดียวก็มีโอกาสตายได้นะครับ ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ แล้วก็เทคนิคอีกนิดนึงนะครับ ผมแนะนำให้เราเนี่ยเอาตัวสลามมา ตัวนี้เนี่ยเวลามันอมทีเดียวเนี่ยมันมอนมันตายเลยถูกไหมครับ แล้วก็สามารถได้ของเลยนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ เวลาผ่านไปประมาณจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ผมสามารถทำของได้ประมาณ สี่สิบเอ็ด ชิ้นแล้วนะครับ ส่วนเรื่อง skill นะครับ ผมแนะนำให้เอา skill ตามนี้นะครับ มี buff นะครับ Amplify Chain Lightning นะครับ มี Lord of Vermilion มี Napalm Beat มี Storm Gust นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ คือ Safety Wall กับ Firewall นะครับ เอามากันด้วยมอนมันตีแรงมากๆนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เน้นเป็น skill หมู่ล้วนๆนะครับ ส่วนพระนะครับ เอามาแค่ Turn Undead Kyrie แล้วก็ Blessing นะครับ ชิวๆเลย เห็นไหมฮะ ของเข้าตัวรัวๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นตัวผมก็ตามนะครับ นะฮะ เข้าไวมากๆนะครับ เดี๋ยวเราว้าไปดูตอนสุดท้ายกันเลยนะครับ ว่าผมจะสามารถทำได้ทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ ทีนี้นะครับมาดูที่ผลประกอบการนะครับ ของผมเนี่ยได้มารวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อันนะครับ ก็จะมีโล่นะครับ ยี่สิบเอ็ด อัน แล้วก็มีค้างคาวนะครับ อีก เก้าสิบ อัน ทีนี้มาดูราคานะครับว่ามันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวผมตั้งขายเลยนะครับ เราจะตั้งขายในราคาที่สูงที่สุดนะครับ ตั้งไปเลยนะครับ สูงที่สุดไปเลย ตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นสองร้อยสี่สิบ นะครับ สามหมื่นสองร้อยสี่สิบ เมื่อกี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับ ได้มาทั้งหมดนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน เพชรแดงนะครับอันนี้ยังไม่รวมค่าภาษีอะไรนะครับ ตีกลมๆคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ ขายได้แน่นอนนะครับ ของทั้งหมดเนี่ยผมทำมาหมดแล้วนะครับ ขายได้ยังไงก็ขายได้แน่นอนนะครับ ทีนี้นะครับในตัวของพระเนี่ยมันได้เยอะกว่าผมนะครับ พระจะได้ประมาณนี้ครับ พระได้ทั้งหมดเนี่ยค้างคาวได้ร้อยนะครับ โล่ได้สามสิบสองนะครับ ของพระถ้าเราคำนวณแล้วจะขายได้ประมาณนะครับ คร่าวๆแล้วกันนะ หนึ่งสี่สี่ศูนย์คูณร้อยก็คือแสนสี่เนาะนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันนะครับ อันนี้ แล้วก็อีกอันที่เป็นโล่นะครับ ราคาเท่ากัน จริงๆผมน่าจะบวกไปเลยเนาะ พระเนี่ยได้แสนเก้านะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ แถมอีกนิดนึง สำหรับของที่สมควรจะแลกนะครับ ที่ผมมองว่าดีที่สุดแล้วนะครับ สำหรับสายฟรีนะ แลกอันนี้นะครับ พี เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Deviling Hat นะครับ น่าจะดีที่สุดละ อย่างอื่นเนี่ยมันไม่ได้เพิ่ม status ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือใครถ้าอยากได้ชุดก็มาแลกชุดก็ได้นะครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ อี พี หน้าจะเป็นอะไรเนี่ย ฝากติดตามกันไว้ด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ